สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ พระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้ง พระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวแล้วก็มาแบ่งปัน วันนี้ไม่ได้มาแบ่งปัน วันนี้มา ถือว่ามาเตือนภัยเนาะ <laughs> นะพี่ๆนะ วันนี้ถือว่ามาเตือนภัยเพราะว่าโอ้โหนะ ตอนนี้เหรียญเก๊เริ่มระบาด นะครับ ระบาดหนักนะครับ หลายๆเกจิเลยนะครับ ไม่เพียงเฉพาะหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมหรือว่าเหรียญใหม่ๆเหรียญเก่าเหรียญใหม่ทุกวันนี้มีเก๊หมด วันนี้ ขอมาเตือนภัยนะครับ เอาความรู้เอาถือว่าเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนก็คือรุ่นกฐินเหนือดวงนะครับ ของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง วันนี้เก๊มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเทียบกันชัดๆเลยว่าเก๊แท้ยังไง นะครับ พอดีไปเจอมาก็เห็นมาสัก ประมาณสักสัปดาห์นะที่เขาบอกว่าเหรียญเก๊มาแล้ว ผมก็ไม่ไม่มั่นใจทีนี้ก็ไปเห็นโอ้เขาขายก็เลยโอ้โห ชัดเจนเลยก็ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี นะไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ของช่องพระเหรียญสายภูพานนั้นพลาด ไปเช่าเหรียญเก๊นะครับ เช่าเหรียญเก๊ก็คือ ไม่ได้ทั้งราคานะครับ จะปล่อยออกไปก็ไม่มีใครเช่าต่อกับเรา พุทธคุณก็ไม่ได้ เพราะไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสก จาก พระเกจิท่านนั้นๆนะครับ เหรียญเหนือดวงนะครับเหรียญชนวนรุ้งเจ้าน้ำเงินนะครับ ผมก็แบ่งให้กับพี่ๆไปหลายท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบเนาะเหรียญเก๊เหรียญแท้นะครับ วันนี้เหลือเหลือหนึ่งกล่องพอดี อันนี้ยังมีคนรับเลยนะครับ แต่ว่า เขายังไม่โอนรอโอนเนาะก็เลยเออพอดีเอาไม่ใช่เปรียบเทียบแต่ยังไม่แกะซีลนะตัวนี้จะยังไม่แกะซีลด้วยก็เลยเออเอาเหลือกล่องเดียวก็ แต่ว่าไปหาข้อมูลมาพร้อมแล้วนะครับ ก็เลยดูนี่คือเหรียญแท้เนาะอันนี้เป็นโบชัวของผู้สร้างเลยนะครับ ก็คือของพี่ตู่ร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ เป็น เหรียญในวาระกฐินปีหกหกนะครับนะผมก็ไปหาข้อมูลไปหาอะไรมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ นี่เก๊นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะ ขออนุญาตซูมครับว่าโหนะ เหรียญเก๊แท้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นเหรียญแท้นะครับ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นเหรียญเก๊ อันนี้คือกล่องเก๊ยันกล่องเลยนะครับนะตอนนี้เก๊ยันกล่องเลย นะเริ่มตั้งแต่ ตัวหนังสือของกล่องเนาะ นะครับด้านบนจะสังเกตเห็นนะครับทั้งลายกระหนกทั้งอะไรต่างๆนะครับตัวหนังสือจะต่างกัน แล้วก็จุดที่ผมอยากให้สังเกตนะนี่ ตรงจุดลาย ลายที่อยู่บนแถบเนาะ นี่ถ้าเหรียญแท้จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญเก๊มันจะเป็นลาย เป็นตัวนี้นะครับสังเกตลายนะครับจะต่างกัน สองตัวหนังสือนะตัวหนังสือ นี่มหาชนวน เนื้อมหาชนวนรุ้งเจ้าน้ำเงิน จะต่างกันใช่ไหมครับผมอยากให้สังเกตตัวที่ดูชัดเจนที่สุดคือตัวมอม้า นะครับมอม้าฝั่งเหรียญแท้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญแท้เหรียญเก๊มันจะเป็นตัวอีกฟอนต์หนึ่งเนาะเขาเรียกอีกฟอนต์หนึ่งนี่ครับอันนี้เป็นกล่องเหรียญ กล่องจริงของผมนะครับนี่ครับ ถ้าดูชัดๆนะครับเหรียญแท้นะ ตัวหนังสือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับถ้าสังเกตตัวเก๊เห็นไหมครับฝั่งซ้ายมือมอม้ามันจะต่างกันเลยนะอันนี้ผมให้ดูแค่มอม้านะครับ จุดไหนอีกล่ะที่กล่องที่เราจะดูอีกตรงขอบตัวหนังสือด้านล่างเห็นไหมครับ พระครูประหลัดสุขวัฒน์เนี่ยเห็นไหมครับเหรียญเก๊จะจะชิดซ้ายเลยนะ เหรียญแท้จะ balance พอดีนะครับ ต่อไปวัน <laughs> วันปลุกเสกนี่ก็ต่างกันเลย เหรียญเก๊เนี่ยเอาสิบห้าพฤศจิกาเลยนะเหรียญแท้เขาจะสิบเก้านะ นะวันปลุกเสกต่างกันตั้งแต่วันปลุกเสกเลยนะพี่นะดังนั้นจะเช่าหาช่วงนี้ระวังด้วยนะ ไม่อยากให้โดนนะครับนะตัวต่อไปที่จะให้ดูเนี่ยวันอยู่ที่วันปลุกเสก นะอันนี้เป็นเนื้อสูงๆขึ้นมานี่น่าจะเป็นเนื้อ เหล็กเปียกเห็นไหมครับวันปลุกเสกเขาจะสิบเก้าพฤศจิกาสองห้าหกหกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ สิบห้าพฤศจิกานะ ซึ่งเหรียญเก๊ตัวนี้ที่ผมเห็นก็เห็นแค่เนื้อมหาชนวนรุ้งเจ้าเงินตัวนี้นะครับ เนื้ออื่นๆยังไม่เห็นนะ สำหรับเหรียญเก๊อ่าอันนี้ตัวกล่องตัวรายละเอียดวันปลุกเสกอะไรต่างๆเราดูเป็นแล้วเนาะอ่าถ้าไปเจอแบบนี้วางเลยนะครับ ฝั่งขวามือนี่วางเลยนะ ถ้าไปเจอกล่องแบบนี้นะครับ อ่าเผื่อบางคนเอาบอกว่าเอาเหรียญเก๊ไปใส่กล่องแท้เอาเหรียญแท้ไปใส่กล่องเก๊อะไรก็ว่ากันไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวตัวเหรียญตอนนี้ผมเห็นเฉพาะเนื้อเดียวนะ ผมย้ำนะเนื้ออื่นผมยังไม่เห็นนะครับเหรียญเก๊ นะครับ อ่าดูที่ตัวเหรียญเป็นหลักนะครับดูที่ตัวเหรียญ สังเกตนะครับสังเกตรูปนี้อาจจะไม่เท่ากันนะเพราะว่าผมเอามันคนละขนาดเนาะผมอยากให้สังเกตตรง ตรงตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ สระอือเนาะนี่สระอือตรงนี้ คำว่าเหนือเนี่ยนะครับเหนือเนี่ยสระอือจะอยู่ตรง จีวรตรงเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็สระเอจะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เนาะสังเกต นะครับ อันนี้คือเหรียญบัวชัวของผู้สร้างเลยนะ <laughs> ฝั่งซ้ายมือเหรียญแท้นี่แต่เหรียญเก๊เห็นไหมครับสระอือมันจะล้นล้นมาข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นะ สระอือนะครับ จะล้นมาจะไม่ได้ตรงเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็สระเอก็จะไม่ได้ตรงจีวรนะสังเกตทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับ นะดูง่ายๆนะเดี๋ยวเทียบเดี๋ยวผมหาอันชี้ก่อนนะ อันชี้ผมไม่รู้ไปอยู่ไหน นะ อ่ะผมเอาปากกาแล้วกันนี่ครับ นะ นี่เลยนะครับ สระอือนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเหรียญแท้เขาจะ พอดีเลยตรงเส้นตรงนี้ลงมา สระเอจะตรงเส้นจีวรตรงนี้อันนี้สระเอ นะครับถอยหลังมานิดนึงเห็นไหมครับสังเกตนะ อ่าตัวยันเนาะตัวยันสังเกตตัวยัน นะของแท้เนี่ยจะชิดนะ ยันด้านหลังจะชิดแต่ของเก๊สังเกตดูนะครับ ของเก๊จะห่างนิดนึงนะครับจะห่างนิดนึง นะครับสังเกตเนาะตัวยันด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยถือว่า ใกล้เคียงกันอยู่นะใกล้เคียงกันอยู่ อ่ะใบหน้าก็ต่างกันถ้าดูเผินๆนี่อาจจะเหมือนกันนะถ้าดูเผินๆนี่เหมือนกันแน่นอน แต่ถ้าเราดูจ้องดีๆ นะถ้าจ้องดีๆจะต่างกันใช่ไหมครับพี่ๆนะซ้ายขวา เผื่อบางคนก็ดูผ่านๆเนาะบางทีมันก็เราก็รีบอะไรหลายอย่างเนาะนะดังนั้นเราต้องสังเกตตัวหนังสือนะครับ ดูตรงจีวรครับต่อไปจีวร ถ้าเหรียญแท้นี่นะครับตรงจีวรตรงเส้นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นตัดพอดีแต่ถ้าของเก๊จะนูนขึ้นนิดนึงสังเกต เหมือนเขาปั๊มมาเนาะเหมือนเขาแกะพิมพ์มาอะไรยังไงไม่รู้นี่ครับจะนูนขึ้นนะ จะนูนขึ้นนะครับอันนี้คือให้ดูด้านหน้านะครับเป็นหลักนะนี่คือการดูนะครับสระอือสระเอเส้นจีวรตรงนี้นะครับยันนะครับนี่ยันตัวนี้ห่างเลยนะครับจะห่าง ส่วนตัวนี้จะชิดใช่ไหมครับด้านหลัง ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะ ถือว่าใกล้เคียงกัน ต่อไปด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยผมดูยังไม่ค่อยออกมากนะ ถือว่าใกล้เคียงกันก็แล้วกันนะครับถือว่าทำได้ใกล้ค่อนข้างใกล้เคียงเลยดูไม่ออกเลยนะถ้าไม่ดูด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังนี่ดูเผินๆนะ ถือว่าทำได้ใกล้เคียงนะครับแต่ความคมของอันนี้เขาเอาภาพถ่ายจากในถุงด้วยมันก็เลยอาจจะไม่ชัดนะ แต่ถ้าเหรียญแท้เอาออกมาให้ดูโอ้โหนะมีโอกาสมีโอกาสโดนเหมือนกันนะดังนั้น นะครับก็เอาถือว่าเอาข้อมูลดีๆนะครับมามาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับด้านหลังนี่ก็ต้องดูดีๆนิดนึง นะครับนะ ตรงนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวกล่องนะครับ นะ เราเอามาเหรียญแท้เนี่ยเหรียญแท้สังเกตดูนะครับนี่ เนื้ออื่นนะอันนี้อันนี้เนื้อเหล็กเปียกเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะน่าจะใช้พิมพ์เดียวกันนี่ครับสังเกตดู ยันด้านหลังก็จะ ชิดนะครับชิดแล้วก็สระอือเห็นไหมครับนอนหนูจะจะตรงจีวรแล้วก็ไม่นูนขึ้นจีวรตัวนี้จะไม่นูนขึ้นสระเอจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นะอันนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงอ่าเป็นเนื้อทองแดงแต่เป็นเหรียญแท้เห็นไหมครับสระอือสระเอนะครับ ตรงจีวรนะครับตรงยันเนาะ อันนี้ผมให้ดูหลายๆเนื้อ อันนี้เป็น เป็นเนื้อปัญจะเนาะ ที่ที่ด้านหลังเขาจะเป็นอุดผงแบบนี้นะครับมันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะไม่เห็นนะฮะนี้ นะครับตอนนี้เห็นเฉพาะเหรียญนะที่เก๊นะครับเห็นเฉพาะไอ้เนื้อ เนื้อชนวนผิวลุงเนาะเพราะว่า มันเป็น มันเป็นอ่า นี่เห็นเฉพาะเนื้อนี้นะครับตอนนี้ที่เก๊นะเนื้ออื่นยังไม่เห็นนะณเวลานี้นะแต่อนาคตผมไม่รู้นะครับ <laughs> นะก็เลยเอานี่ครับอันนี้ก็เหรียญเก๊นะครับนี่สังเกตมอม้านะครับ มอม้านะมหาชนวน ของแท้ตัวหนังสือมันจะต่างกันมอม้ามันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับนี่ครับสังเกตมอม้าตัวนี้นะครับกับมอม้าบนกล่องเห็นไหมครับ มหาชนวน อันนี้ของเก๊นะครับ ของเก๊ก็มีหลายเลขด้วยนะถือว่ามีหลายตัวเลขเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ปั๊มเลขเดียวเหมือนเหมือนพระโบราณเนาะที่ที่เก๊ก็จะมีบล็อกเดียวแบบเป็นเลขเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่เก๊ทุกวันนี้โอ้โหนะ ก็ผมก็พยายามไปหาข้อมูลมาครับทั้งเนื้อทองคำทั้งเนื้ออันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับอันนี้ยืมภาพของคนอื่นนะไม่ใช่พระผมนะขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับก็คือผมเอามาใช้ศึกษานะพี่นะ นี่ครับสังเกตตัวสระอือสระเอนะครับยันนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับตัวบล็อกพิมพ์ต่างๆก็เหมือนกับเนื้อทั่วไปนะครับดังนั้นก็ จะเช่าหาเนาะจะเช่าหานะครับ จะเช่าหาก็ให้ระวังด้วยอันนี้เป็นโบชัว โบชัวของผู้สร้างเลยนะครับนี่ครับสังเกตดู นะด้านหน้าจะจะค่อนข้างชัดเจนนะความแตกต่างเนาะพวกยันพวกนี้ก็เอามาฝากพี่ๆก็แล้วกันเนาะไม่อยากให้โดนนะครับเช่าไปนะครับราคาก็ ตอนนี้เนื้อนี้เนื้อชนวน รุ้งเจ้าเงินตอนนี้ก็พันนะครับพันถึงสองพันเช่าหากันนะครับดังนั้นท่านใดไม่อยากพลาดก็ ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับหรืออยากได้โบชัวในการเปรียบเทียบนะนี่ตัวเปรียบเทียบตัวนี้เอออยากเอาไปเอาไว้ดูหรืออะไรก็ทักทายกันมาได้เดี๋ยวผมจะ อ่าส่งให้เนาะวันปลุกเสกก็ยังไม่เหมือนกันแล้วพี่นะอ่าเหรียญเก๊นี่ปลุกเสกสิบห้าพฤศจิกาเหรียญแท้เขาปลุกเสกสิบเก้านะพี่นะอันนี้ก็อ่าเขาอาจจะตั้งใจทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> นะนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆเนาะเผื่อ อ่า เอฟ ซี ของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับอย่างที่นะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากให้ทุกคนได้บูชาพระแท้นะครับอาจจะได้เอาไว้ใช้อย่างที่ผมบอกครับบูชาพระแท้ได้ทั้งพุทธคุณและได้ทั้งราคาวันไหนที่เราจำเป็นเราอยากออก เราอยากแบ่งบูชาออกเพราะเรามีความจำเป็นเราก็แบ่งได้แต่ถ้าพระเก๊เนี่ยถ้ามีความจำเป็นถึงออกก็ไม่มีใครเช่าเรา นะครับพุทธคุณก็ไม่ได้อีกดังนั้นอยากให้ทุกคนได้พระแท้ในการบูชาซึ่งเหรียญเก๊ผมก็จะพยายามเอาเกจิอื่นหลวงปู่ศิลาด้วยหลวงปู่ศิลาตอนนี้เก๊เยอะมากเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมานะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระพระเหรียญสายภูพานนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ